ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ใน 7 วันข้างหน้าของคุณจะเจออะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ 3ไม้เท้าค่ะ ใบที่2ค่ะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ ใบที่3ค่ะ 10ถ้วยค่ะ คนวันพฤหัสบดีนะคะ ได้ไพ่ดีมากเลยค่ะ หมายความว่าใน7วันข้างหน้าของคุณนะคะ การงานของคุณนั้นจะเป็นการงานที่โดดเด่นนะคะ ซึ่งในการงานของคุณนั้นจะมีผู้ร่วมงานนะคะ คอยช่วยเหลือกันนะคะ คอยผลักดันงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ และงานไหนก็ตามนะคะ ที่คุณได้มาและคุณเป็นลีดของงานเนี่ย คุณจะทำมันได้อย่างดีและประสบความสำเร็จในงานนั้นๆนะคะ แถมคุณยังได้ไพ่10ถ้วยเนี่ยนะคะ นั่นหมายความว่าครอบครัวของคุณนั้นจะช่วยคุณผลักดันคุณนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ให้คุณเนี่ย ผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ หรือ หนุนคุณให้คุณเนี่ยสามารถทำงานที่คุณต้องรับผิดชอบเนี่ยได้ อย่างสำเร็จค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใบนี้เนี่ยจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความสุขนะคะ นั่นหมายความว่าในช่วง7วันนี้ของคุณนั้น คุณจะสามารถที่จะจัดการ เรื่องราวของครอบครัวของคุณนะคะ ในการดูแลครอบครัวของคุณได้อย่างดีนะคะ มีการใช้ชีวิต อย่าง work life balance นะคะ แล้วก็เหมือน ช่วยให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ก็ขอให้คนวันพฤหัสบดีทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ